ลองนึกภาพดูสิครับ ในประเทศไทยที่เรารักนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนแพทย์อย่างหนักหน่วง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวไทยจำนวนมาก นี่คือปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามแต่จะเกิดอะไรต่อไปหากไม่แก้ไข มาดูรายละเอียดกันเถอะเรื่องราวนี้จะเปิดเผยภาพรวมที่หลายคนอาจไม่รู้และอาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเลยทีเดียว ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาภาวะขาดแคลนแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชน รพช ถึง 59 จังหวัดโดยภาพรวมขาดแพทย์ไปทั้งหมด 661 คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจ เพราะอาจทำให้การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ในพื้นที่ห่างไกลยากขึ้นยิ่งไปกว่านั้น ยังมี 12 จังหวัดที่อยู่ในสถานการณ์วิกฤต ระดับสีแดง ซึ่งหมายถึงการขาดแคลนที่รุนแรงมากกว่าปกติในทางกลับกันมีเพียง 17 จังหวัดเท่านั้นที่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ เพราะมีแพทย์เพียงพอหรือเกินกว่ามาตรฐานขั้นต่ำแล้ว แต่ที่น่าสนใจมากขึ้นก็คือโรงพยาบาลศูนย์ รพส และโรงพยาบาลทั่วไป รพท จำนวน 52 แห่งก็ยังขาดแพทย์เฉพาะทางใน 6 สาขาหลักได้แก่สูติศาสตร์ นรีเวชศาสตร์ ศัลยศาสตร์ อายุรศาสตร์ กุมารเวชศาสตร์ ออร์โธปิดิก และวิสัญญีวิทยารวมทั้งสิ้น 185 คน ซึ่งอาจส่งผลให้การรักษาพยาบาลในกรณีฉุกเฉิน หรือโรคเฉพาะทางล่าช้าออกไป กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ได้เตรียมแผนการแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน โดยมุ่งเน้นไปที่4ด้านหลักเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และแรงจูงใจ ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และคาดว่าจะใช้งบประมาณรวมประมาณ 98 ล้านบาทสำหรับการเพิ่มค่าตอบแทน ซึ่งเป็นการลงทุนที่จำเป็นเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตของแพทย์และความปลอดภัยทางการแพทย์ของประชาชนนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยในที่ประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ว่าจะประกาศนโยบายต่างๆออกมาอย่างรวดเร็วเพื่อแก้ไขปัญหาการกระจายบุคลากรที่ยังไม่สมดุล โดยเฉพาะในพื้นที่สีเหลือง และแดงรวมถึงพื้นที่แนวชายแดน ซึ่งอาจเป็นเส้นทางที่ยากสำหรับแพทย์ที่จะทำงานอย่างต่อเนื่อง หากไม่มีการปรับปรุงเช่นเพิ่มค่าตอบแทนทั้งในรูปเงินสด และสิทธิประโยชน์อื่นๆ รวมถึงปรับปรุงคุณภาพที่พักอาศัย เพื่อให้แพทย์มีแรงใจในการทำงานในพื้นที่ที่ขาดแคลน สำหรับโรงพยาบาลชุมชนมีเพียง 17 จังหวัด ที่สถานการณ์ปกติไม่ต้องเพิ่มแพทย์ ได้แก่ตราดนครนายกนครปฐม นนทบุรีน่านปัตตานีพะเยาพิษณุโลกภูเก็ตมุกดาหารยะลาระนองสมุทรปราการสมุทรสาครสิงห์บุรีสุโขทัยและอำนาจเจริญแต่สำหรับ 12 จังหวัดที่วิกฤตสีแดง ซึ่งขาดแพทย์มากกว่า 40% ของเกณฑ์ขั้นต่ำ รวม 168 คนได้แก่เชียงราย ขาด 18 คน อุตรดิตถ์ ขาด 5 คน หนองคาย ขาด 5 คน กาฬสินธุ์ ขาด 44 คน ยโสธร ขาด 11 คน อุบลราชธานี ขาด 10 คน ศรีสะเกษ ขาด 40 คน สระแก้ว ขาด 8 คน ระยอง ขาด 15 คน สุราษฎร์ธานี ขาด 4 คน พังงา ขาด 4 คน และพัทลุง ขาด 4 คน ซึ่งในพื้นที่เหล่านี้การขาดแพทย์อาจทำให้ผู้ป่วยต้องเดินทางไปรักษาไกลขึ้น หรือบางกรณีอาจไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีเช่น ในกรณีของผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน ส่วนพื้นที่สีส้มซึ่งขาดแพทย์ 30-40% รวม 244 คนใน 17 จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ ขาด 36 คน แพร่ ขาด 3 คน อุดรธานี ขาด 33 คน บึงกาฬ ขาด 33 คน ร้อยเอ็ด ขาด 35 คน ชลบุรี ขาด 8 คน กำแพงเพชร ขาด 5 คน นครสวรรค์ ขาด 6 คน ลพบุรี ขาด 16 คน สระบุรี ขาด 11 คน ราชบุรี ขาด 3 คน เพชรบุรี ขาด 7 คน ปทุมธานี ขาด 3 คน นครศรีธรรมราช ขาด 21 คน ตรัง ขาด 3 คน สตูล ขาด 18 คน และสงขลา ขาด 3 คน และพื้นที่สีเขียว ซึ่งขาดน้อยกว่า 30% รวม 249 คนใน 30 จังหวัดที่เหลือ ซึ่งอาจดูไม่วิกฤตแต่ก็ยังต้องการการปรับปรุงเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต สำหรับโรงพยาบาลศูนย์และทั่วไปมี 52 แห่งที่ขาดแพทย์เฉพาะทางใน 6 สาขารวม 185 คน โดยแบ่งตามระดับขาดแคลนเช่นพื้นที่สีแดง ขาดมากกว่า 40% มี 5 แห่งขาด 48 คนได้แก่โรงพยาบาลบัวใหญ่ โรงพยาบาลบางสะพาน โรงพยาบาลบ้านหมี่ รวม 22 คน และโรงพยาบาลศรีสังวาล โรงพยาบาลบึงกาฬ รวม 26 คน พื้นที่สีส้ม ขาด 30-40% มี 3 แห่งขาด 19 คนได้แก่โรงพยาบาลพิมาย โรงพยาบาลสิรินธร รวม 10 คน และโรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์อุบลราชธานี ขาด 9 คน และพื้นที่สีเขียว ขาดน้อยกว่า 30% มี 44 แห่งขาด 118 คน แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป แผนการแก้ไขของกระทรวงไม่เพียงแต่เพิ่มบุคลากร แต่ยังรวมถึงการเพิ่มค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ ซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามว่าการใช้งบประมาณมหาศาลนี้จะเพียงพอหรือไม่ และจะกระทบต่อระบบสาธารณสุขอื่นๆ อย่างไร มาดูสี่เสาหลักในการขับเคลื่อนขวัญกำลังใจบุคลากรกันครับ การเพิ่มบุคลากรสำหรับรพชที่มี 208 แห่งใน 59 จังหวัดขาด 661 คนจะมีการจัดสรรแพทย์เพิ่มเติมตามจำนวนเตียงที่ใช้งานได้จริง และจัดสรรแพทย์จากโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท เพิดโดยเน้นพื้นที่ขาดแคลน รวมถึงการโยกย้ายแพทย์ข้ามจังหวัดในเขตสุขภาพเดียวกันนอกจากนี้จะจัดสรรแพทย์เฉพาะทางให้รพสรพทที่ขาด 185 คนให้เป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อให้บริการทางการแพทย์ครอบคลุมมากขึ้น เช่น ในกรณีของเด็กเล็กที่ต้องการความเชี่ยวชาญจากกุมารแพทย์ เพิ่มค่าตอบแทนเพื่อจูงใจ กระทรวงสาธารณสุขวางแผนเพิ่มค่าตอบแทนสำหรับรพช ในพื้นที่สีแดง 76 แห่งมูลค่า 68 ล้านบาท โดยเพิ่มค่าเวรฉุกเฉินเป็น 2 เท่านอกจากนี้เพิ่มค่าตอบแทนแพทย์เฉพาะทาง 6 สาขา ในรพส รพท โดยเพิ่มค่าเวรในสาขาที่ขาดแคลนและเติมในโรงพยาบาลพื้นที่สีแดงมูลค่า 30 ล้านบาท ซึ่งเป็นการลงทุนเพื่อให้แพทย์มีแรงจูงใจ เช่นแพทย์ที่ทำงานในพื้นที่ห่างไกลอาจได้รับค่าตอบแทนพิเศษ เพื่อชดเชยความเหนื่อยยาก การเพิ่มสิทธิประโยชน์ ให้สิทธิพิเศษแก่แพทย์ที่ทำงานในพื้นที่สีแดงหรือสีส้มเช่น หากทำงานครบ 2 ปีจะได้ทุนเรียนต่อในทุกสาขาตามที่แพทยสภากำหนด และหากครบ 3 ปีจะได้เลือกบรรจุงานอิสระ ได้สำหรับแพทย์ในพื้นที่สีเขียวสามารถขอ Fixed Award ปีที่ 2 ถึง 3 โดยให้โอกาส intern ในพื้นที่สีแดง สีส้มได้รับการพิจารณาก่อน หากไม่ครบเงื่อนไขจะส่งกลับรพช ซึ่งอาจช่วยแก้ปัญหาการไหลเวียนบุคลากร ปรับแก้กฎหมาย รวมถึงการปรับปรุงพระราชบัญญัติกระทรวงสาธารณสุข พรบริษัทกกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการในเดือนตุลาคม 2568 สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สลค ได้ขออนุมัติแล้ว และในเดือนพฤศจิกายน 2568 กองกฎหมาย สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข สปส จะส่งร่างกฎหมายกลับไปยังสลคอีกครั้ง เพื่อให้กฎหมายรองรับการแก้ไขปัญหานี้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เรื่องนี้ยังมีมุมมองที่แตกต่าง บางคนอาจคิดว่าการเพิ่มค่าตอบแทนเพียงอย่างเดียว จะไม่พอและควรเน้นการผลิตแพทย์ใหม่มากขึ้น หรือแม้แต่การนำเทคโนโลยีมาใช้ช่วยเหลือในขณะที่บางกลุ่มเห็นว่าการขาดแพทย์ เป็นปัญหาต้นตอจากระบบการศึกษา และการกระจายที่ไม่เท่าเทียมคุณคิดอย่างไร การแก้ไขปัญหานี้ควรเริ่มจากจุดไหนก่อน ความเห็นของคุณอาจแตกต่างจากผู้อื่น มาแชร์ในคอมเมนต์กันเลยครับว่าตกลงกับแผนของกระทรวงหรือไม่และมีไอเดียอื่น ๆ ที่น่าสนใจไหม